สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Player of the Week นะครับผมวันนี้เมื่อวานเราเปิด Player of the Week ของ ยูฟ่า ไปนะครับ วันนี้เราจะมาเปิด Player of the Week ของอ่าแบบลีกธรรมดานะครับ ไม่ใช่ ยูฟ่า นะครับ ก็คือนำทัพมามาด้วยนะครับผมลูก้าโมดิชนะ แล้วก็แบบตัวที่อยากได้ก็เป็นลูก้าโมดิชแหละครับ มาตามล่าลูก้าโมดิชตัวเดียวนะ ถ้าสมมติว่าเปิดฟรีได้ลูก้าโมดิชคลิปนี้ก็จะจบเลยนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้ลูก้าโมดิชก็ขอให้เป็นแบบพวกคิมมินแจโคพาเมอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ นี่ครับลูกัสปาเกต้านี่ก็ได้นะครับผม แค่นี้เลย ตัวนี้อยากได้ไหมก็ถามว่า เฉยๆนะสำหรับผมเฉยๆนะ ส่วนใหญ่อยากได้แบบลูก้าโมดิชล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะ แล้วก็นี่ด้วยนะครับ โคพาเมอร์ Creative Playmaker เค Playmaker เหมือนกันนะครับผม ก็คืออยากได้พวกนี้มากกว่าก็คือเอาไปเล่นน่าจะเอามารีวิวน่าจะน่าจะดีนะ แล้วเขาบอกว่าตัวนี้ดีนะ โฮ hole player ด้วย อุ้ยมี skill pinpoint crossing ด้วย pinpoint crossing ด้วย สวยนะ ตัวนี้ก็ได้ไปของสเปอร์น่าจะเฟี้ยว อ่าทุกคนมาเลยล่าเลยของฟรีของฟรีอย่าออกตัวแบบพวกล่างๆก็พอ เรากดย้ำๆไปว่าเราไม่อยากได้ตัวนี้ ไม่อยากได้ตัวนี้ ไม่อยากได้ผู้รักษาประตูด้วย เอาเชื่อป่ะมันจะออกตัวนี้ ออกตัวนี้ แล้วก็ออกตัวนี้ แล้วแม่งก็ออกตัวนี้ ก็คือแม่งไม่ให้ได้ตัวที่เราอยากได้เลย แต่เรากดหลอกไง เรากดฟรีไปเลยรันไป เริ่มไป ของฟรีไปก่อนนะครับ ตึม แสงผู้มันจ้าซะเหลือเกิน มา มา เจ็บคอนิดหน่อยนะทุกคน เฮ้ยพิมพ์ลีก เฮ้ย โคพาเมอร์ เฟี้ยวตัวแรกมาได้เลย โคพาเมอร์ ได้นะ งั้นขอกดอีกสองร้อยทองแล้วกัน เอาอีกสองตัวพอ เฮ้ยสามร้อยไปเลยก็ได้ จะได้เหมาเหมาไปเลย โคพาเมอร์สวยครับ ตัวนี้ได้รีวิวนะ เดี๋ยวรอดูรีวิวนะว่าโหดขนาดไหนนะ โคพาเมอร์นะครับผม แล้วก็ต่อไปโคพาเมอร์แล้วก็ต้องมานี่ครับ คิมมินแจไป คิมมินแจไป ลูก้าโมดิก็ได้ไป อีกสามตัว อย่างน้อยต้องแบบ ต้องได้สักตัวนะ ลุ้นลุ้นเลย ลุ้นลุ้นเลย ปุ้ยยัง ทำไมแสงมัน ขาวอย่างเงี้ย แปลว่าได้ตัวไม่ดีใช่ป่ะเนี่ยทำไมแสงมันขาวจังวะ โอ้โห สภาพ ว่าแล้ว เริ่มไม่ใช่ละ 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 มาอีกตัวไป ลูก้าโมดิชไปลูกพ่ออยากได้มากเลยนะ คืออยากได้ รหัสหลักอยากได้ แต่ว่ามีรหัสรองอยู่ ถ้าอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนว่าโหดขนาดไหนนะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะว่าโหดขนาดไหนลูก้าโมดิชนะ แต่ไปลองเล่นมาก็ สำหรับผมเฉยๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองเล่นหลายๆตา เพราะว่าเพิ่งเล่นตาเดียว โอ้โห ได้ว่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่อะอย่างน้อยก็ดีอ่ะ เอาผมไปได้ละ ต่อไปครับคิมินแจ ลูก้าโมดิต คิมินแจลูก้าโมดิตลูกพ่อตัวสุดท้าย เฟี้ยวเฟี้ยวไป ขอละกัน ตึงตึงพูมาอย่างนี้ อันนี้ลูก้าโมดิตร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน คือผมมี trick ในการมองนะ คือ มันต้องเป็นลูก้าโมดิตอ่ะคิมินแจว่ะเฟี้ยวจ้าถือว่า อุ้ย ถือว่าสี่ สี่รอบนี้ได้ตัว top top มาอยู่นะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม ครั้งนี้นะ แต่สำหรับใครที่ ไม่อยากเปิดผมว่าเก็บทองไว้เปิดพวกแบบแพ็คแบบ epic ดีกว่านะ พวก epic พวกนี้ไม่งั้นก็ถ้าเปิดพวกนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่ามันต้องอัพไง ต้องใช้การอัพนะครับผม ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม พยายามจะไปหามารีวิวนะ แล้วแพ็คนี้ก็น่าสนใจนะครับ ลุยสลงลุยสเลสแต่แบบความเร็วมันน้อยไปหน่อยนะ เรามาสรุปกันครับผมว่าเราได้ตัวอะไรบ้างนะทุกคน อ่ะเขาผิดอีกแล้ว ตั้งแต่ปรับปุ่มใหม่ไปปรับปุ่มใหม่มานี่คือแทบจะจำไม่ได้นะครับนี่ครับผม โหเมื่อวานเราก็ได้ไปนะครับสี่ตัวนี้ครับผม อุ้ยตัวนี้โหดมากนะทุกคนรอดูรีวิวนะครับผม แกเรโน่นี่คือเร็วมากเร็วแบบ เร็วประหลอดแตกอ่ะ คือเอาไปใส่กับโค้ชเทนฮากก็คือแบบร้อยเก้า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 อ่ะ คือเร็วประหลอดแตกอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปรอดูรีวิวครับพวกคิมมินแจพวก อะไรเควัสกิเลียอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็โคพาวเมอร์นะ แล้วตัวนี้ผมไม่รีวิวหรอกมั้งตัวเนี้ย หรือว่ามันจะเป็นเพชรในตม เดี๋ยวเราขอดูไส้ในก่อน เพื่อเป็นเป็นเพชรในตมสไตล์บิวอัพด้วย เฮ้ยแต่ กองหลังก็ดีนะ บวกไปอีกสองบวกไปอีกสองก็พอเล่นได้อะทุกคน สำหรับใครที่แบบว่า สายสะสมของแปลกแล้วกัน สายสะสมของแปลกเดี๋ยวเราดูโคพาเมอร์ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวลองเอาไปยืนในทีมกันเลยกันเลยดีกว่าว่า มันขนาดไหนกันเชียว ที่จะไปเล่นนะ ให้ดูก่อนดูก่อนนะ ลองไปยืนในทีมก่อน ว่าเฟี้ยวไหม อันนี้ผมเอาไปเล่นเพื่อจะได้รับอ่าการ์ดของ อ่า Player of the Week มาเปิดนะ ของลีกตุรกีเดี๋ยวไปลองยืน อันนี้ไม่ใช่ทีมหลักผมนะ เอาเป็นทีมทีมแบบเหมือนรีวิวอะ ได้สี่สามสามมัน ปึ๊บ ปึ๊บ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  เอาอันไหนวะ ไม่ใช่เหรอ อันนี้เหรอ นี่ มา คิมมินแจยืนในโค้ชเทนฮากเก้าเจ็ดนะ อุ้ยเก้าแปดเฟียวนะตัวเนี้ย เคสมัตกินเลียเหรอ วิ่งเท่าไหร่วิ่งเก้าสิบ ก็ถือว่าได้อยู่นะ วี balance ก็เยอะนะแปดเจ็ด ค่าจำน้อยมากทุกคน เดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกันคอร์สเฮ้ย บอลยาวก็พอพอได้นะคนเล่น มันในตำแหน่ง ปีกปีกธรรมชาติเลยนะ C.palmer ยืนเท่าไหร่อุ้ย C.palmer ยืนเก้าหกเลยเหรอ ตัวนี้ ได้ข่าวว่ายิงแรงปะ ใช่ปะยิงแรงไหม kicking power ไม่แรงเท่าไหร่เฉยๆแต่น่าจะเป็น C.palmer ร่างเซลซีร่างแรกปะ เฟียวนะทุกคนเดี๋ยวรอดูรีวิวครับผมก็สรุปประมาณนี้นะครับผม ก็คำพูดคำจาไหนไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ คอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่าทุกคนเปิดทั้งสองแพ็คแล้วยูฟ่าเชฟอ่า ยูฟ่านะแพ็คอ่า Player of the Week ยูฟ่าแล้วก็ Player of the Week ธรรมดา การ์ดเขียวอะทุกคนได้ตัวอะไรบ้างสำหรับผมได้ประมาณนี้ครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับผมว่า แต่ละตัวดีขนาดไหนและตอนนี้เพิ่งทำคลิปรีวิวตัวนี้ไปนะครับผม แกนเลโน่คือโหดมากความเร็วแบบเลี้ยงบอลนั่นคือโหดมากเดี๋ยวฝากติดตามคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ